4 อัตราส่วนที่คุณต้องดูครับ ถ้าคุณอยากลงทุนในตลาดหุ้นให้กำไร ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ ผมอยากจะบอกงี้ครับ คืออัตราส่วนทางการเงินเนี่ยทำไมเราต้องดูถ้าคุณเป็นนักลงทุนแบบ Technical Investor เวลาคุณลงทุนเนี่ยคุณต้องเป็นนักซื้อโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าราคาหุ้นเนี่ยมันจะมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงหรือลงมากกว่าขึ้น ถ้าคุณลงทุนในหุ้นเนี่ยคุณดูอย่างเสี่ยป๋องหรือสุดยอดนักลงทุนหลายๆคนที่เป็นนักลงทุนแบบเทคนิคเขาจะพูดเสมอครับว่าเวลาคุณลงทุนในเทคนิคเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้เทคนิคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะบอกเลยครับคุณต้องดูพื้นฐานด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย4อัตราส่วนนี้ครับก็เป็น 4 อัตราส่วนที่สำคัญมากๆเพื่อช่วยคุณมีโอกาสในการลงทุนมากขึ้น เพราะฉะนั้นอัตราส่วนแรกเลยครับที่คุณต้องดูก็คืออัตราส่วนที่เรียกว่า PE หรือไอตัว PE เนี่ยมันคืออัตราส่วนที่บ่งบอกว่าธุรกิจนั้นๆเนี่ยมันจะคืนทุนภายในกี่ปี ซึ่งไอตัว PE เนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดี อย่างเช่นถ้า PE เท่ากับ 10 หมายความว่าธุรกิจนี้เนี่ยมีความสามารถหรือกำไรเนี่ยสามารถคืนทุนภายใน 10 ปี แต่ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ครับ ถ้า 5 ปีหรือ 3 ปีนั่นหมายความว่าธุรกิจพวกนี้เนี่ยมีอัตราส่วนในการคืนทุนเร็วมากๆ อัตราส่วนตัวที่ 2 ครับ อัตราส่วนตัวนี้คือ PBV ครับ ซึ่งอัตราส่วนตัวนี้เนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่เราเรียกว่าอัตราส่วนที่จะบ่งบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยเวลาคุณลงทุนไปในหุ้นนะตอนนี้เนี่ยคุณลงทุนถูกหรือคุณลงทุนแพงกว่าเจ้าของ ซึ่งยิ่งถ้าคุณลงทุนถูกกว่าเจ้าของมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่ามีความได้เปรียบในการลงทุนมากเท่านั้น ซึ่งอันเนี้ยยิ่งน้อยยิ่งดี ซึ่งอัตราส่วนนี้ปกติถ้าคุณลงทุนถ้า PBV เท่ากับ 1 นั่นหมายความว่าอัตราส่วนนี้คุณลงทุนถ้าคุณซื้อหุ้นตอนนี้นะใน PBV เท่ากับ1เนี่ยก็คือคุณลงทุนเท่ากับเจ้าของ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งน้อยกว่า 1 นั่นหมายความว่าคุณลงทุนถูกกว่าเจ้าของนั่นเอง อัตราส่วนตัวที่ 3 ครับ อัตราส่วนตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า ROA ซึ่ง ROA คืออะไรครับ ในนิยามของมันก็คือมันเป็นอัตราส่วนที่บ่งบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยมีศักยภาพในการใช้ทรัพย์สินของเขาเนี่ยสร้างผลตอบแทนได้มากหรือน้อยขนาดไหน อัตราส่วน ROA ตัวนี้เนี่ยยิ่งมากยิ่งดีครับ นั่นหมายความว่าธุรกิจนี้เนี่ยมีศักยภาพที่จะเอาทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยไปสร้างรายได้ และเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจทำให้มันมีกำไรกลับมาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นอัตราส่วนตัวนี้ ROA สำคัญมากๆ เพื่อดูว่าธุรกิจนี้มีศักยภาพในการใช้ทรัพย์สินเนี่ยสร้างผลตอบแทนได้มากหรือน้อยเท่าไหร่ ยิ่งสูงยิ่งดีครับ ไม่ว่าจะเป็น 30-40% ยิ่งดีมากๆเลย อัตราส่วนตัวที่ 4 ครับ อัตราส่วนตัวนี้เราเรียกว่า ROE หรืออัตราส่วนที่บ่งบอกศักยภาพถึง ผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจเนี้ยเมื่อเทียบกับทุนว่าเขาสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากขนาดไหน ซึ่งไอตัว ROE นี้เนี่ยนะครับยิ่งมากก็ยิ่งดีครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งบ่งบอกว่าตัวธุรกิจนี้เนี่ยมีศักยภาพเมื่อเทียบกับทุนเนี่ยมีความสามารถในการทำกำไรสูงมากๆ เหมือนกับอย่างนี้ครับ คุณมีเงิน 10 บาท คุณสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากเท่าไหร่นะครับ อาจจะ100หรือ1,000กี่เท่าของเงินที่คุณมี ซึ่งนี่คือ 4 อัตราส่วนที่สำคัญมากๆครับ เพราะมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าตัวธุรกิจนี้เนี่ยราคามันจะมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงหรือลงมากกว่าขึ้น อย่างเช่นถ้าคุณซื้อ PE ในราคาที่มันต่ำมากๆนะครับ PE ถูกมากๆ หมายความว่า คุณคืนทุนเร็วมาก เวลาคุณคืนทุนเร็วมากนั่นหมายความว่าราคาหุ้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสขึ้นไปสูงมาก เพราะว่าธุรกิจที่มีการคืนทุนยิ่งเร็ว คนก็ยิ่งชอบถูกไหมครับ หรือคุณไม่ชอบ คุณก็ต้องชอบเหมือนกันถูกไหมครับ หรือวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึง PBV ยิ่งคุณลงทุนถูกกว่าเจ้าของ หมายความว่าคุณมีต้นทุนมากกว่าคนอื่นเขาถูกกว่าคนอื่นเขาอะเพราะฉะนั้นถ้ามันกลับขึ้นมาในส่วนของเจ้าของนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงถูกไหมครับ เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็น ROA หรือ ROE นะครับมันบ่งบอกหมดเลยครับ ยิ่งคุณลงทุนในธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนเมื่อเทียบกับทรัพย์สินสูงมากๆเนี่ยนั่นหมายความว่าธุรกิจนี้เนี่ยเวลาคุณเขาซื้อทรัพย์สินเข้ามาเพิ่ม เขาจะยิ่งทำกำไรได้เพิ่มขึ้น หรือ ROE คือยิ่งคุณเนี่ยมีทุนเพิ่มกำไรก็เพิ่ม เพราะนั้นนี่คือ 4 อัตราส่วนครับ ถ้าคุณไม่ว่าคุณจะลงทุนในหุ้นแบบ value investor หรือ technical investor คุณก็ควรดูครับ เพื่อช่วยคุณมีโอกาสในการกำไรมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ และผมอยากให้คุณจำไว้ครับ การเล่นหุ้นไม่ใช่เรื่องยาก แค่คุณต้องเข้าใจ แล้วถ้าคุณเข้าใจการลงทุนให้กำไรก็ง่ายนิดเดียว เพราะฉะนั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ